สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดอารี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอ่อตอนนี้นะคะ โครงการสินเชื่อพิเศษนะคะสำหรับโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ ส่วนผู้ที่มีรายได้อิสระอาชีพอิสระนะคะ จะมีอีกคลิปคลิปหนึ่งที่เหมียวเหมียวทำไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ เข้าไปฟังดูนะคะ แต่ตอนนี้เราคุยถึงสินเชื่อตัวนี้ก่อนนะคะ สินเชื่อตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำและได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า วงเงินที่ให้กู้ต่อรายก็อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท โดยมีอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วก็ให้ผ่อนชำระเนี่ยนานถึง สาม ปีเลยนะคะ โดยมี โดยการค้ำประกันเนี่ยสามารถใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้ เปิดให้บริการนะคะ ก็คือเปิดให้ทำสำหรับโครงการนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เหมียวเหมียวเราจะ เหมียวเหมียวจะพูดให้ฟังถึงคุณสมบัติของคนที่จะกู้สำหรับโครงการสินเชื่อพิเศษตัวนี้นะคะสำหรับคนที่มีรายได้ประจำก็คือมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอนนะคะ สามารถติดต่อได้เหมียวเหมียวแนะนำว่าให้ใบให้เบอร์โทรศัพท์ไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการที่เขาจะได้รู้ว่าเวลาถ้าเกิดว่า มีอะไรเนี่ยเราสามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลา แล้วผู้ที่มีรายได้ประจำแต่หรือมีรายได้ที่ลดลงหรือขาดรายได้ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือภัยอื่นๆนะคะ ก็สามารถนะคะเข้าไปใช้ โครงการสินเชื่อตัวนี้ได้นะคะ เพื่อเขาให้สำหรับเพื่อแบบเอาไว้ใช้จ่ายยามที่แบบเป็นค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยค่ะในอย่างอย่างช่วงเนี้ยที่เป็นช่วงที่ฉุกเฉินอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะสำหรับคนที่มีอาชีพอิสระนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมียวเหมียวดูเนี่ยเราไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะคะ ยังมีอีกคลิปหนึ่งลองเข้าไปฟังดูนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ